เถียงนาน้อยนาต้อยแล้วก็เถียงนาน้อย อายนาต้อยเถียงนาน้อยไล่ไผมานำ ดังกระดุดตะตำเมื่อคุณพี่จู้จี้กับเขา ปี๊บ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 คิดฮอดบ้านมาฮอดบ้านแล้วเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ มาฮอดก็ทันได้อาบน้ำอาบในนะเจ้าค่ะ สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเจ้าค่ะพี่น้อง หิวค่ะ จักยายบุญเฮ็ดหยังอยู่เถียงนะ จักยายบุญเฮ็ดหยังกินนะเจ้าค่ะเนาะ ค่ำละ เย็นแล้วเจ้าค่ะ พี่ปูนทำอะไรเอ่ย พอๆ กับอำรากากีเจ้าค่ะ ราชินีแห่งท้องทุ่งนะเจ้าค่ะ สวยและรวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีบี มีตุ๊กตาบราย มีตุ๊กตาบราย อ่ะ ตอนแม่สุดท้าย สุดท้ายมีอะไรจะแดกก่อนสิ <laughs> สุดท้ายไม่มีอะไรจะแดก โดยเจ้าค่ะ ทำอหย่างกินเจ้าค่ะ
ปิ้งเขียด
โอ้ย นางปิ้งเขียดนะเจ้าค่ะ หมกยังอ่ะ
นะ เบิ่งนะ หมกปลาแดก
หมกปลาแดกบ่
เอาลงชุกเลยเลย พอแล้ว
ปลาได้สะเช็ดอะไรนะ
จะมันเมื่อบาท คือว่าถึงปลา
หนึ่งปลาบ่ หนึ่งปลาได้เฮ็ดหยังอีก
วัฒนะ
เออ หนึ่งปลา เจ๊พอร่าให้มานะเจ้าค่ะนะ เพิ่นได้ปลาหลาย เพิ่นได้ตลอด เสียงผู้ใดมาแซวแซวเจ้าค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนอยู่หลังบ้าน กำลังสิคั่วกินเจ้าค่ะ เฮ็ดหยังยายรวย สิคั่วพริกไว้ให้สาวลอยบ่ ให้สาวลอยมานึ่งปลาไว้
แม่บ่ได้เฮ็ดเด้อ ถ้าเป็นแม่มาแม่บ่ได้เฮ็ดกิน น้อยนักได้
ลูกเพิ่นเฮ็ดนะคะ
เฮ็ดแล้วมันก็บ่ถืกปาก เขาจะไปเข้มพู้นแล้ว คืออำมาลานี่แหละ <laughs> ส่วนหลายนะ
หมกปลาแดกยังหมกอยู่
หมกปลาแดกสิหมกปลาแดกเฮ็ดให้คุณแม่
หมกปลาแดกให้คุณแม่ คุณแม่มักหมกปลาแดกเจ้าค่ะ
ผักอีงมดอกกระเจียว
หนึ่งผักหุ่มกับดอกกระเจียวเจ้าค่ะ กับดอกกระเจียวนะ เอามาเลยเจ้าค่ะ เดี๋ยวสิไปผ่าหมากไม้ให้ซุมมากินก่อน
ผ่าให้เขาละกินแน่
หมากยังแม่
หวานกรอบ
ยังแม่
แซ่บ
หมากแคนตาลูปบ่
เออ กินบ่จองหมากของให้กับอีแม่
ค่ะ คุณแม่น่ะกินไปสองหมากแล้วแคนตาลูป นางแบ่งหันแบ่งนี่เนาะ
มันหวาน
ฮะ
ปั้นกะเล็ม อยู่ห้องน้ำ
คุณแม่เจ้าค่ะสบายดีเจ้าค่ะ
สบายดี
เดี๋ยวสิไปเอามา
ค่ะกินข้าว
แคนตาลูปไปสู่บรรดาพี่บีกินนะก่อนนะคะ เป็นพี่พีมาเจ้าค่ะ
ผ้าแม่ผ้าใส่
หอดหมื่นสองหมื่นไพ่สิไปลงไม่ไป
พี่น้องเจ้าค่ะคลิปว่าตะกี้มันติดลิขสิทธิ์นางอันลบเด้อเจ้าค่ะคลิปที่มาแต่ อันเมืองกระเบาแก้วแล้วเลาะตลาดต่างข้างทางนั่นนะเจ้าค่ะติดลิขสิทธิ์ บ่ได้หยังพี่น้องลงไปแล้วก็ระวังยากเจ้าค่ะเนาะโอเคคลิปก็บ่ได้ง่าย
โอ้ยขึ้น
สวัสดีเจ้าค่ะมาตุ้มโฮมกันอีกแล้วมาตุ้มโฮมกันอีกแล้วพรุ่งนี้ก็พบพอกับทีม
ได้เวลาออกหากิน
แสงหุนหุนแล้วเจ้าค่ะเนาะ
ได้นู่นมา
เยอะเกิน เสีย
โอ้ย
ผลไม้มาจากพุทธเฮ้ยสวรรค์พุทธสิมาผัก
ปอกอีพลามึงอะปอก มึงกูปอกแซ่บนะ
รังแก
ตอกแม่ ว่าไปยังสินั่งอยู่
มีดปลายแหลมอยู่ไหน
เออ
มีดปลายแหลมอยู่ไหน
เฮ้ยชูจะว่าเรื่องที่ไปแล้ว
กูเสีย
อันนี้อัน
สิปอกหรือบ่ปอก
ว้าย
อยู่ในซุยนั่น แหมฟันกันเลย
เออกินแต่เรือ
เขาตีกันบ่
ก็ตีละฟันกันนี่แล้ว
จะยาก
ฉันว่าอยาก
เรา
ไม่ใหม่
ไปเที่ยว
ไปโดดลูกหลงแล้วนะ
เลย ไม่ใหม่เลยนะ
เมื่อวาน
หวานได้แม่คุณแม่กินหวานนะ
มือน่ะล่างบ่กูจนด่างเบิด
ฉันปอกกินเองฉันไหน
มาหลายแล้วก็เลยแบ่งหันแบ่งหนีจ้ะค่ะ
แบ่งกินไปกินมา
ฉันไม่ได้ปอกให้เธอกินไหน
เออแบ่งกินไปกินมันบอกปากกินไปกินมัน
เฮ้ยแช่เย็นเนาะปอกแล้วแช่เย็นสิแซ่บนะพี่น้องอันนี้แค่ตะลุกทางลาวเด้อจ้ะค่ะเนาะแต่กะ
กรอบกรอบ
แม่คุณแม่กินมากรอบหวานแต่นั่งทันได้ซิมเลยจ้ะค่ะเห็นเบาสีเพิ่นลองอันถ่ายอยู่บ้านพระละ
ว่า
มาแซ่บ
ไม่ได้ปลูก
พี่น้อง
ปลูกจะบอกจะงอย
ไท ยบ้าน ที่เขาขายปลูกแคนตาลูปหลายๆแล้วเขาเอิ้นหมายังเขาบอก
อ้างบอก
หมากอุกอ่าง
แม่นบ่
เออเอิ้นหมากอุกอ่าง
อันนี้หมากอุ้งอ้าง
ไม่เป็นยังคือว่าอุกอ่าง
เขาว่าเอิ้นแคนตาลูปยากเขาว่าเอิ้นอุกอ่าง
แต่ตลก
อุ้งอ้างก็เลยเอิ้นอุ้งอ้างบ่
เออเอิ้นหมากอุกอ่างเขาบอก
ได้ยินแต่ปลาประมาณอุกอ่างเนาะน่ะยังพูดมาอุกอ่าง
เอิ้นไป ซื้อมันก็มีก็เอิ้นมาอุกอ่างแต่มันจะไปอุกอ่างมองใดเฮ้ยสู่
สิมาสอบเพลงกันนะจ๊ะคะ หลงละคนมีเมีย
หักพัวไปอีกแล้ว
เสียตัวยังต้องมาเสียใจ
มึงไปหักพัวพอใด
เออพวก
เลิกไหมหาทุกวันเลยนี่ก็หกทั้งปีบอกไม่เคยรักใคร
ไปสวรรค์มามื้อเดียวร้องเพลงนี้
โอ้ยเมื่อยเด้
ซิมก่อนเด้อ
มันถ้าได้เครื่องฮอตเพลงเลยเมื่อยเลย
ร้องเพลงสามขอบกับเมือง
บ่คือแต่เก่าเด้สมมุติมันเฒ่าแล้ว
พี่น้อง
วางเลย
กล้องนางอำมาลานะเวลาถ่ายกล้องหนาบันทึกกลับด้านนะแซวมึงตั้งค่าล็อกกล้องบ่
ฮะเป็นปะ
มึงตั้งค่าล็อกกล้อง
เป็นนะล่ะ
บันทึกกลับด้านแขนขวาเป็นแขนซ้ายแขนซ้ายเป็นแขนขวาเด้
อืม
ล็อกกล้อง
มันเป็น
การบ่ล็อกบ่บันทึกกลับด้าน ถ้าเป็น iPhone มันจะมีคำให้เปิดแบบเปิด
ของฉันก็เป็น
ไม
กล้องด้านห่น้า
แบบเวลาเธอตัดต่อเธอกับ
กลับกล้องด้านหน้าถ้าเป็น iPhone ว่าไอที่มันงงว่าสรุป <laughs> เจพอลล่าเจ็บแขนข้างไหนคะวันนี้เห็นข้างขวาพรุ่งนี้เห็นข้างซ้าย
กล้องบางเทื่อภาพถ่ายนะ
จริงๆข้างซ้ายนะคะ
กล้องหน้ามันสิกลับด้าน
กล้องมันบ่กลับ แม่นกลับ
บอเวลาเธอตัดต่อเธอกับพลิกด้านเอา
แม่นบ่
มันก็มีให้พลิกอยู่
แต่เธอล็อกกล้อง
แซ่บบ่นางเฒ่าแซ่บ
แซ่บนะขาวกินยังกระแซ่บ
นางวัยกำลังแบบเจริญเติบโต เฮ้ยเอานายไปปลูกยามฝนเนี่ยเฮ้ยจะบอกได้กินบ่จ๊ะ
กิน
มากันนี้นะ
แต่เขาปลูกนะได้
เขาปลูกยามแล้งโมเมนต์
แล้วเราลองมีติงไฟใหม่จะว่าได้
ปลูกนานเลย
ปลูก
กินบ่จ๊ะ
แตงนัว แม่นบ่
เขาปลูกนานแล้ง
ไปกินกระบวม
เอา เป็นล่างเลยในมือฉันอาบน้ำมาเถิดมา
บ บ
อันนี้ก็ขันทิ้งกับกึกกักกึกกักกึกกักอยู่
เธอบ่ายจนมันดับเบิด
เอาคนเรามาที่ไหน
มันบอกเข่ามึงลองโยกแห้งๆจะบอกกลึบเข่าจะเคย กลึบเข่าโบก
บอยไปปั้นให้ก็ น้าพี่เกิดเจ๊
น่าไหม สิแตก
เราบ่ม่วนกินแล้วบ่จีกินมาแค่ตรุก
แค่ตาลุก
อ้วนเลยจะกินก็ยา
แคน แคนตาลุก ตาลุก
อ้วนเลยไม่ต้องกิน มันสิบ่รอ
มันหุ่นดีก็ได้มันอ้วน
เจ้าว่าเขาอ้วนเขาอ้วนบอลเลย
พอเถ่าอย่าปอกลายลาย
พอสิกินครับ
ขาย 100ขึ้นไปเอา
โอ้
อ๋อ
หวานดีได้
เอาเงินมึงก่อน
ตกใจดิ
แม่นเลย
ต่ำบ่แซ่บมึงต้องห้ามค่า
หวานได้น้อย
กูย่านข้อแห้งมือ
ด้วยเนาะต่ำบ่แซ่บ
โอ้บริซีมัน
อื่น
มึงกินมึงทำ
ค่ะ
กินไหวยังพอสิ
บ่แซ่บ
เนี่ย
เห็น
เอามา
ฉันอุตส่าห์เอาน้ำผึ้งมาไว้นะคะ
น้ำมีแต่บ่
มักนาวมีอยู่บ่
เฮ้ย กูเห็นมึงทอดเออขอทอดกันขอทอดก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวเขาไหนวะ 70 80
ถ้าต้องโซกไว้โอ้ยอีกห้ำอีก
หวานเนาะ
อย่างนั้น
หวานเจ้าค่ะ
คอจะได้ชุ่มค่ะเวลาร้องจะไม่ได้เสียงแหบแห้งค่ะ
เอาแบบได้เอาแบบธรรมดาหรือพิเศษ
สบายดีจ้าพี่น้องจ้า
พิเศษอะไร
โอ้ยมันกินน้ำในวานอยู่ปะเจ๊
ธรรมดาจะได้ผ่อนไป
ร้อยไปส่งน้ำผึ้งนะเด้อ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ชงอร่อยนะ
เอาว่ามาปั้น
ใส่เลย
น้ำผึ้งมะนาว
คุยแล้วกับอาจารย์คุยด้วย
ขวดสองขวดใหญ่ๆ
แค่นั้นล่างแล้วแล้ว
ชงหมดเลย
กินกันเนี่ย
หมดแล้ว
เขาบอกมีการจ้างต่อ
ก็ชงไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็น
อุ้ยล่างแล้วแล้วมาตะกี้นะสั่งกระโทง
แล้วบริมีเงินมาจ้างต่อแล้ว เบิดชั่วโมง5,000ก็เบิดเลย
เวลาเด็กฮอน
คันเขาติดต่อก็แล้วแต่เขา
ว่าสิขึ้นไปหา
คนมักกินพร้อมนอน
เขาสิปั่นอะไร
เขามีงบแค่นั้น
เมื่อกี้
โอ้ยฮอนฮอนหู
ให้กินเด้อเฮ้ย
แล้วว่าสิเข้าใจว่าเขาจะได้เบิดมือวงนั้นจะได้เบิดมือกับสิไปเหตุลำวง
ขาย
แต่เขาจ่ายไม่ได้จ่าย
อันมันคือบุมีน้ำ
เปิดนะดูครับ
เข้าใจนะคะ
เรามีเวลานิดๆของเราเนาะ
บอลมันไล่สดไปหอดวัดหอดพระป่าจะได้ปูเบิดเวลาพอดีได้
อย่างเขากินถึกมากได้คือบ่หวาน
มันหักโขมัน
เขาจ้างแฮะ
แบบมันแตกเราละ
เป็นน้ำปากบ่
ก็หวาน
แม่นบอก
แค่จะลุกเดี๋ยวสิคุยกับอาจารย์ก่อนนะเจ้าค่ะว่าอะไรนะเจ้าค่ะเนาะ
โอ้ย
มันเข้าไปตกไปข้างในบน
ของเขาดีใช่ไหม
อืม
หาของยังไม่เจอเลย
จ้า มันคือมาถึงหมากว่าเขา
เออมันไหล
โดยสบายดีอาจารย์มื้ออื่นนี่ก็คือว่าให้เตรียมหยังแน่เนาะ
เมื่อยแฟนน้ำเชือกมาใส่แล้วผสมน้ำ
รถแห่นักอันเขาเจ้าสิอัน
เดี๋ยวฝากเถอะ
อะไรมันเป็นหูอะไรนะ
เบิดเล่นได้แค่6 ชั่วโมงเด้อ
ไล่สดจบแล้วก็มอบประปาแล้วก็คือจบได้เวลานะ
แม่น แม่นแม่น
คันเราจะได้เห็ดลำวงต่อนะเขาต้องได้จ้างต่าง
นั่งแบบที่ บ้านอ่ะเด็ก
แม่นแล้ว
หากได้
8 โมงหา8 โมง
หาบ่ายโมง
จาก 8 โมงไปแล้ว
แต่นะเออเสียมาโต่งหายเฮ้ยมันคิดโตเกียว
หาบ่ายโมง
มากนี่หวานมากนี่บ่จับบ่หวาน
เดี๋ยวกูสิไปโตใส่กระท่อมอยู่กับ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ มาหน่อยไหม
ฮอดบ่ายโมง
มากนี่บ่หวาน
ผมมีซีมไว้
8แล้วก็9แล้ว8 8 แล้วก็9 10 11 12
8 9 10 11 12
กูลองเบิ่งก่อน
1
ประมาณเที่ยงเลยเที่ยงบ่ายๆแหละประมาณ
เอาเลยลองก็ได้นะ สื่อขาย
แม่นประมาณนี้แหล้ว
นี้แหละ
บ้านมีเงินกูก็ให้แล้ว
เออทำซีมโอเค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 
เขาก็เริ่มแต่9 โมงไปเขาก็นั่ง
อาจารย์มีอะไรแน่ต่อนะ
โอ้ยลืมลืมเอาขายขายซีมแล้วจบแล้วท่านหิวแล้วเด็ก
มอบประปามันมอบตอนเที่ยงพอดีนะ
ปัญหา
อาจจะออกมา
ประปาแล้วมอบ11 โมงพอดี
เครียดให้บอก
อุ้ยพวกอุ้ยมันหมุนน่ะ
เครียดให้บอกไปทอดไก่
ใช้มาหลอกหลอก
อ๋อ
เออมันมีให้หลอกได้นี่นะ
อ๋อโดย
เนาะแม่นอยู่
นี่
เด้นี่ มันก็บ่ไปแล้วแม่นอยู่เว้ย
อ๋ออันนั้นเตรียมแล้วแมันบอกอันนั้นส่วนของทางบ้านน่ะเนาะอันนั้นก็ส่วนของทางบ้านเนาะส่วนของอำมาลาก็
อย่าลืมไม่หีบแจกอย่าลืมอย่างเด้อ
รถแห่เนาะ
เห็นว่ามันบ่หมุนแล้ว
โดยโดยโดย
ห่วยห่วยห่วยมันเดือดสอบไหม
โอ้ มึงอย่าสอนเท่าใดวะ
โดยโดย
แหน่
มองมันทอนบางใหญ่หนึ่งแล้ว
ป้านให้ซีมเนี่ยเด้อ
มาค่ะ
โดยโดย
เจ้า
เอาแก้วน้อยหรือแก้วใหญ่เจ๊
จอกละ
หวานเฮ้ยหวานครับ
10,000เด้ อแก้วใหญ่นะเด้อ
หวานแซ่บครับ
เอาแก้วละ10,000ก็พอ
โดย
ไม่ใช่
แม่นแล้ว
ขายอย่างเดียวนะหอบปฐมมาเลย
โดย
ขายอาหารขายเอาเอง
อืม
ฮะ
ค่ะเนี่ยทอนใหญ่จะทอนบาท
บ่มีแล้วแม่นแล้ว เฮ้อเฮ้อทางบ้านสิต่อเขาบอกนั่นแหละแต่
เพราะว่าเฮาน่ะไล่สดจบไปแล้วมันจบพอดีเลย
เพราะว่าทางส่วนอำมาลารับผิดชอบแค่6
ถ้าเฮาไล่สดพอฮอด มอบประปา
ชั่วโมงเวลาไล่เวลาสิ
ชั่วโมงเท่าไหร่บอก
โดย
มีอันเดียว
6 ชั่วโมงละ5,000
แม่นก็เขาเจ้าคิดเป็นชั่วโมง
ก็เขาบอกว่ามืออยู่วัด6 ชั่วโมง 5,000 เนาะเฮ้ยเนาะ
ชั่วโมงละพันอาจารย์
ก็ต่อชั่วโมงละพัน
เขาเห็นยังกินนี่นะ
หนึ่งป่า
โดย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  โดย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 
เออเราหาได้
โดยสารสามีนะอาจารย์โดย
เอาปั่นสันหลังให้มันเนี่ย
สบายดี
เอาบ่กินบ่ไป
คุยกับอาจารย์จ้ะ
บ๊ายบาย
อาจารย์เนี่ยทางบรรดูทีจัดงานนะจ๊ะคณะเพิ่น
มันลุกเละเลยนะ
ก็คือว่าส่วนทาง ทีมอำมาลาก็รับผิดชอบแค่6 ชั่วโมงแล้วพี่น้องก็จะรถแห่ถ้าทางบ้านเขาจะต่อ
มันสิหลุดไปแล้ว
ก็เป็นชุดของพ่อบ้านเพิ่นเนาะเจ้าค่ะทา
ต้องให้เขา แม่นของเขาเอง
ง แต่เมืองเพิ่นเองนะเพิ่นจะมาเปิดงานนะพี่น้องว่าเพิ่นสิสังสรรค์หรือว่าจังใดกันเนาะเจ้าค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นบุญบ้านแล้วก็เขาเจ้าเป็นช่วงโอกาส
โตนะแม่
หารายได้สร้างโรงเรียนเลยนะพี่น้องเชื่อแล้วก็ส่วนทางอาม่าก็เฮ็ดผ้าป่าไปร่วมเนาะเจ้าค่ะเนาะ
แล้วมันอันนั้น
สำหรับคนที่อยากจะร่วมทำบุญเนาะเจ้าค่ะเนาะว่าแล้วก็สิเว่าอีกนี่แหละ
มันกุดดุดมันก็เลยมันอ้าปาก
พี่น้องเจ้าค่ะ <laughs> ก็ได้สำใดก็เอาสำนั่นเนาะเจ้าค่ะเนาะ
ไม่เอาขวดมาให้มันนะ
วันนี้มัน เลยขวดเลยมันเรือ
ขวดอีหยังไม่ใช่ขวดอีหยังอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันขึ้นยังเนี่ย
มันคืออาปากเลย
ไล่ก็สิไล่ในซ่องอำมาลาแหละพี่น้อง
โอเคน้ำอ้อยถ้วยหนึ่งแล้วก็น้ำเปล่าถ้วยหนึ่งก็ได้
เริ่มตั้งแต่8 โมงเช้าเลยพี่น้อง
เฮ้ยเอารถน้องไปซื้อ
8 โมงเช้า8 โมง8 ปลายนี่แหละ8
กูล้างน้ำให้
โมง9 โมงนี่แหละเจ้าค่ะ
เพื่อไว้กับเก้า
เพื่อว่า
แม่นเพื่อว่า
เพราะว่าแต่งตัวเพื่ออย่าง
เว้าไว้นะเจ้าค่ะเนาะ
แห่กับพวกพี่แห่กับแต่งหน้ายากซ้ำแห่กับงามยาก
บ่ไอ้รถก็เจ้ามากะเพื่อได้แล้วแล้วก็ไปซ่อมข้อถา เพราะว่าสีแห่เริ่มแห่ละ9 โมงแต่ว่า เขาบรรเลงให้ตั้งแต่8 โมงเขากับจอดอยู่ค่าที่ฮะชั่วโมงหนึ่งนะเขาสีร้องเพลงเขาไปซ้อมคอไว้ก่อน
มันติดแล้วมันล้น
เพื่อเสียงมาถึงเริ่มแห
กูว่าพ่อเพื่อ่นนั่นกูเบิดแล้ว
ฮะ
โอเวอร์
เพลงแรกมันแหกไปเลย
แพงเลิกแพงมา
หาที่ไล่สดย่างหรือว่านั่นน่ะ
ก็อยู่บนรถแล้วจะไปย่างอย่างคะ
ขึ้นอยู่บนรถเนาะ
มาก็ไล่ไล่อยู่บนรถ
เขาก็ไล่อยู่บนรถพอแล้ว
บัดลงฮอดโรงเรียนแล้วก็ลงนะประมาณนี้พี่น้อง
ถ้าเราอยากเวลาไอ้เขาก็หันกล้องให้ FC เบิ่งข้างล่างนำ เขาก็แพนกล้องไปให้เพิ่นเบิ่งนำว่า
เห็นเราได้เอาจ่อมาต้มไหม
บรรยากาศข้างล่างเป็นแบบใด
แม่นผู้ถือกล้องนะผู้ถือกล้อง
การแสดงบนรถแห่ครั้งแรกของพวกเขามันจะเป็นแบบใดหรือว่าสิวิไผเต้นนำเลยมิตรเฮา
ว่าพวกนางอยู่บนรถแห่สิเป็นจังใดนะจ๊ะกัน
ว่าหันกล้องมาข้างล่างว่ามิตรมาอย่างตามหลัง
มันมีบ่หวานอะไร
กับหวาน
เขาบอกกล้ามาเต้นนำ
คอยจับขวดเธอเลย
แต่ฉันโพสต์ลงสักกับย้ำเลยว่ามีแต่หมอลำนะเขามีอย่างอื่นพอได้หมักหมอลำจากมาด้วยค่ะ แล้วก็เจ้าก็แชร์แท็กกันสนั่นเลย
แซ่ลาอยู่ลงในเพจกันเนาะ
แชร์แล้วก็แท็กกันสนั่น
ไล่ฮะแล้ว
พวกคนบ้านเขาเจ้าอะไร แท็กชวนกินซี่แท็กชวน
ชั่วแล้ว ซ้ำผู้สิเฮ็ดซ้ำใดซ้ำ ใดก็แล้วเนาะสมทบ
มื่นเพราะว่ามีงานสอนวันบุญวันค่ำกับ
ตาลงปักลาย
พร้อมกัน
นะคำนี้นะ พอจะพอเขาจังโพสต์ว่าไปใส่ดีเนาะเขายังว่าอยู่
แล้วที่ติด
นะคำนะพวกนี้นะ
เออ
เออกินไปเลยเกี่ยวหนึ่ง
ก็มาหา
แต่มันกับว่ามีเอียง
ก็มาหาฉันเลยฉันก็ติดงานเนี่ยเหรอ ฉันว่าให้ฟังเลย
เมื่อวันที่9มือดีมันงานหลาย
เอาเทียก่อน
ทางบ้านจะกระบุญกระจาย
ทางเครื่องปั้นไปกี่วัน
เฮ้ย ซอยกันด้วย
วันจันทร์บุญผับป่า
ซองมาอีกแล้วซองบุญ
บุญบ้านเลย
บุญวัดคึมพระธรรม หลวงพ่อเพิ่นให้มา
พอเลยเนาะ
เอาก็ซอยกันใส่นะ
ขวดเดียวพอเลยเจ๊
แล้ววันที่ 10ก็สิฝากเขาเจ้า
บุญบ้านฉันอีกค่ะวันที่17ฉันก็จะไปหาแต่พวก
มันจะเอามาเดี๋ยว
ทีมงานเฮาทำนี่แหละ
หาซ้ำ
บ่ได้หาทางอื่นดอก
จนมากก็หากันเองนะพี่น้องเป็นซองเป็นหยังมาแล้วก็หากันเอง
น้องเฮาเนี่ยเป็นคนมีบุญ
เอาก็สิว่านั่นได้สัก
ซองงานแต่งซองงานบุญซองงานขึ้นบ้านใหม่ซองงานผูกแขน
วันจันทร์อีกกับงานอีกค่ะ
มือต้องตื่นแต่เช้าใช่ไหม นั่นได้ตัวนั่น
นับแต่งานไม่งาน
หมุนเงินแทบบ่ทันนะ
มื้ออื่นเนี่ยกัน
เมื่อยเด้
งานศพเขาเจ้าก็สิบ่ได้ไปนี่
เดี๋ยวสิมาหนัง หนังปั่น
สิได้ฝาก
งานเขาไปตั้งแต่8 โมง
ซีมจะราม
หาเงินใส่ซองสำหาเงินผ่อนรถ
เดี๋ยวจักหน่อยเขากำลังเฮ็ดแนวกินอยู่เจ้าค่ะนะ
มันบ่แซ่บ
มันจาง
เดี๋ยวจะได้กินข้าวแรงบกซาลอซีลม
อะไรจางนะฮะ
มกป่าบ่ฮู้
แบบเจ็บนรก
บอกนึกว่าอ้อยเคยจาง
ใดบ่
บอกอ้อย
พี่น้องเจ้าค่ะมาที่นี่
โอ้ปลาใหญ่มุกกระ
หวาน
ก็ซีได้
แซ่บนะ
หวาน
อำลาพาจากก็ได้เจ้าค่ะขอ
หมูนี่แหละ
ซีมแล้วล้ำเด้อ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณไอ้เบิร์ดสุขุสุขคนนะเจ้าค่ะโดย
อ้อยอ้อยไม่ได้ตัวไปนะไป
เออฉันชิม
สบายดี
สวัสดีค่ะ
ทอดเดียว
นางยกมือได้เลยนะคะแต่ลั่นกึกกึก
แล้วบริซีมน้ำมันแล้ว
เออฉันไปแห่งกิน
นะคะ
โอ๊ย
นะ
มันลั่นพยายามเนี่ยมัน
เออ
กึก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 
เออไม่ได้ตัวป้า
กันอะไรสุ
กึกกึก
นะมือ
กูว่ามันบ่เข้าอันนี้